ครั้งหนึ่งตอน คนไปถวายจังหันที่ถ้ำกองเพล หมากเงาะนี่มันก็หายากนะลูกเงาะนี่ คนไม่ค่อยเห็นนะเด็กๆอาจจะไม่ค่อยเห็นเห็นแล้วมัน สีขาวสวยนะ นะเปลือกแดงๆเด็กๆก็อยากกิน นะก็มองแต่อยากจะฉันหมากเงาะ หลวงปู่ขาวท่านก็เห็นเด็กนะอยากจะกินหมากเงาะ ก็เลยตั้งกติกาให้ ภาวนาแลกเอา นะ ก็บอกให้เด็กนั่งสมาธิแลกเดี๋ยวจะเก็บหมากเงาะไว้ให้ นะเด็กบ้านนอกนะ เห็นอะไรนี่มันอยากกินมันจะเอาให้ได้นะ ก็เอาให้ได้เพราะว่าเขาไม่เคยกิน เขาก็แลกมาด้วยความสามารถของเขาเหมือนกัน ก็ นั่งสมาธิตามที่หลวงปู่ขาวบอกแต่เด็กก็ไม่รู้นะว่าจะให้เขาทำยังไง หลวงปู่ขาวท่านก็ให้ บริกรรมว่ามาเงาะมาเงาะมาเงาะ นะ เด็กบริกรรมไปเรื่อยๆนะ พระผู้เฒ่า ภิกษุทั้งหลายก็ฉันจังหันแล้ว นะ ในที่สุดก็ได้ยินเสียงระฆัง นะแต่ไม่ใช่เสียงระฆังฉันนะเป็นเสียงระฆังปัตตาตอนบ่าย เด็กก็เพิ่งลืมตาออกก็เหลือแต่หลวงปู่ขาวกับเด็กเท่านั้นเอง นอกนั้นไม่มีใครอยู่แล้ว เท่ากับเด็กนั่งตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงกว่าก็ถึงนู่น ฮอดบ่ายสองนู่น ทำไม เด็กคนนี้เนี่ยไม่ได้บริกรรมพุทโธด้วยนะแล้วก็ไม่ได้มีพื้นฐานกรรมฐาน อะไรนะแทบจะอาตมาเรียกว่าแทบจะไม่รู้พื้นฐานปริยัติอะไรเลยก็เป็นได้แต่ถ้าเข้าวัดกับยาย หรือว่ามามีศรัทธาก็มายายพามาเท่านั้นนะก็มีความสนุกในการมาทำบุญเข้าวัด แต่เพราะเหตุใดที่เด็กคนนี้สามารถทำสมถะได้ ยาวนานนะแล้วก็ไม่มี เขาเรียกว่าความตกหล่น นะ ของเอ่อความสามารถในการทำนะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะ หลายๆเหตุนะกรณีหนึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็น นะครูที่ดีอย่างหลวงปู่ขาวด้วย เนี่ยประเด็นที่สองก็คือว่าสภาพจิตใจของเด็กมีส่วนเป็น นะประการสำคัญ ทำไมจิตใจของเด็กถึงภาวนาลงได้ง่ายขนาดนั้น ทำไมของเราลงยากยาก กว่าจะลงแต่ละทีแหม นะเข้าทรงเขายังลงง่ายกว่านะ นะพวกเข้าทรงเขาหลอกลวงเขาลงง่ายแป๊บเดียวเอง ฮึบนะหายใจเฮือกลงเราจะลงสมาธิยากมาก เพราะม่านหมอกเราเยอะนะ เด็กม่านหมอกเขาน้อยนะม่านหมอกแห่งความคิดเขาน้อย ม่านหมอกแห่งทิฏฐิมานะน้อยนะม่านหมอกแห่งความ เห็น นะมันน้อย เด็กก็เลยทำสมาธิได้โดยไม่ต้องมีไบแอสไม่ต้องมีอคติไม่ต้องมีแรงโน้มน้าวไปทางอื่นใดๆนะเขาก็นึกถึงสิ่งที่เขานะรู้สึกอิ่มใจ นะถึงไม่ได้กินก็อิ่มใจแล้วนะเห็นหมากเงาะขาวๆนะไม่รู้ว่าบริกรรมไปอาจจะเป็น นิมิตเป็นรูปเงาะขึ้นมาก็ได้แต่มาก็ไม่ทราบเหมือนกัน เขาก็ไม่ได้สัมภาษณ์เด็กไว้ แต่เด็กก็สามารถจะทำได้ อาตมาเล่าให้ฟังเพียงเพราะว่าเห็นว่า ไม่จำเป็นนะที่เราจะต้องบอกว่าเราต้อง รู้อะไรถึงขนาดที่เป็นบัณฑิตที่จะรู้รอบหมดนะก็ไม่จำเป็นนะแต่ขอให้รู้ในทางที่ถูกต้องก็พอ นะอย่างในกรณีที่อาตมาเคยเล่าเรื่องแม่หลวงตานะ ที่ไม่เป็นมวยอะไรเลยนะไม่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ แต่หลวงปู่คำดีให้ทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้น นะ นะจนแม้เนี่ยดูลมหายใจอย่างเดียวก็สามารถนะ ไม่ได้ไปเปรียบเทียบนะกับคนอื่นแต่ว่าสามารถรู้วันตายของตัวเองได้ นะสามารถสั่งได้ว่าว่าจะตายวันนี้ให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้ นะทั้งๆที่ไม่เคยรู้หนังสือมาก่อนเลยแต่ว่าครูบาอาจารย์ให้ดูลมหายใจให้พุทโธก็ทำไปนะโดยไม่คิดหน้าคิดหลังนะเดินหน้าอย่างเดียวแน่นอนแหละใครหลายคนอาจจะบอกว่าก็จะไม่สามารถมีปัญญาต่อเนื่องได้ก็อาจจะถูกครึ่งนึง นะแต่ก็อย่าลืมว่าในสถานะแค่นั้นในวันเวลานั้นๆหรือว่าในช่วงเวลาสมัยนั้นๆเนี่ยแค่นี้เนี่ยก็ถือว่าเก่งมากแล้ว นะในการที่จะสามารถที่จะภาวนาได้ในระดับหนึ่งนะ นั้นเนี่ยม่านหมอกอะไรที่มันเยอะนะในในใจของเราเนี่ยมันก็เป็นตัวประหัตประหารหรือว่าเป็นตัวบดบัง ความสามารถในการเห็นของเราเช่นกัน ในเวลาขับรถไปคนขับรถเป็นขับมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะหรือขับรถยนต์ก็ได้เวลาหมอกลงเป็นยังไง ทัศนวิสัย ไม่ดีนะมองภาพไม่ชัดยิ่งคนขับรถเนี่ย นะเปิดที่ปัดน้ำฝนปั๊บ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  นะหมอกลง ก็ไม่สามารถจะเห็นอะไรได้ชัดเจน นะ บุคคลลงไปดูน้ำทะเลก็เหมือนกัน นะไปดูน้ำทะเลเมื่อก่อนเรือมันจะเป็นกระจกเคยเห็นไหมเกิดทันป่ะไม่รู้โยม เกิดก่อนอาตมานะแต่อาตมาทันเห็นนะ เรือมันเป็นกระจกนะเรือเป็นกระจกไว้ดูปะการัง เวลาเรามองไปที่กระจกก็จะเห็นปะการังอยู่ข้างล่าง แต่เวลาเราลงเรือกระจกเนี่ย เมื่อไหร่ที่ฝุ่นมันตะกอนมันตีขึ้นมาเพราะเรือใช้เครื่องยนต์ก็ดีหรือว่าเพราะคลื่นก็ดี นะเพราะว่าฝุ่นของทรายก็ดีมันจะมองไม่เห็นปะการังไม่เห็นปลาการ์ตูนไม่เห็นอะไรสักอย่างนะมันฝุ่นมัน มนไปหมด แต่เมื่อไหร่ที่น้ำสงบลมสงบนะ แล้วก็ คลื่นเบาลงนะก็มองเห็นได้ชัดเลยว่ามีปะการังอยู่ตรงนั้นตรงนี้มีปลาการ์ตูนอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะ นะเหมือนกัน ถ้าเราจัดการเรื่องทัศนวิสัยหรือหมอกควันในจิตใจของเราได้นะให้มันสงบระงับลงนะด้วยอุบายใดๆก็แล้วแต่นะก็ช่วยให้เราสามารถจะมองเห็นอะไรได้ชัดเจนขึ้นไม่ว่าจะเรื่องปฏิบัติธรรมหรือเรื่องการใช้ชีวิตนะเมื่อไหร่มีความโกรธครอบงำมีความโลภครอบงำจิตใจมันไม่บริสุทธิ์นะมันมองเห็นอะไรไม่ชัดนะ นะหรือว่ามีความเกลียดครอบงำก็มองเห็นอะไรไม่ชัด นะ หรือนะในสมาธิก็แล้วแต่การทำภาวนาถ้ามีความคิดนะไหลไปอดีตอนาคตครอบงำอยู่มีความฟุ้งซ่านครอบงำอยู่ นะมีนิวรณ์ครอบงำมันก็ ไม่สามารถลงสมาธิ นะให้เป็นเอกได้ ดังนั้นเราก็ดูว่าเรามีม่านหมอกอะไรที่จะกำจัดออกนะไม่ว่าจะเรื่องทิฏฐิมานะไม่ว่าจะเรื่อง นะ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความยุ่งเหยิงทางจิตใจนะ ก็ควรจะจัดการให้ก่อนนะเพื่ออะไรเพื่อเวลาเรามาทำในรูปแบบการภาวนารูปแบบก็เอื้อเฟื้อต่อการปฏิบัติได้ดีหรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตประจำวันเวลาจะตัดสินใจอะไรเวลาจะคุยเวลาจะอะไรนะมันก็สามารถที่จะทำให้ได้สอดคล้องกับความจริงมากขึ้น นะไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่ต้องงงไปงงมาหรือว่านะก็รอบคอบมากขึ้น นะแต่ถ้าเกิดเวลาที่ม่านหมอกมันปกคลุมเวลาการตัดสินใจอะไรก็พลาดได้ง่าย นะมีความโกรธครอบงำก็ตัดสินใจผิดได้ง่ายมีความโลภครอบงำก็ตัดสินใจผิดในชีวิตได้ง่ายยิ่งมีความหลงครอบงำไม่ต้องพูดถึงนะ นะผิดเป็นรากเหง้าของความผิดทั้งหลายเลยนะโมหะนี่ นั่นก็ควรใช้นะการภาวนาหรือใช้สมาธิใช้ปัญญาในการเอื้อเฟื้อต่อชีวิตประจำวันด้วยแล้วก็เอื้อเฟื้อต่อการประพฤติปฏิบัติในรูปแบบด้วย เชื่อว่าเด็กคนนี้ก็เป็น นะนิทานเรื่องหนึ่งที่จะมาเล่าให้ฟังให้เห็นภาพไปเฉยว่าถ้าเด็กคนนี้ทำได้เราก็คงไม่ต่างกันนะจิตใจเนี่ยมันไม่มีเพศไม่มีผู้ใหญ่ไม่มีเด็กนะจิตใจลึกๆแต่ที่มันมีปัญหาเพราะว่ามันสั่งสมสัญญา อะไรมาเต็มไปหมดนะมันก็เลยมีม่านหมอกเยอะกว่าเด็กนะในเมื่อจิตใจของทุกคนฝึกได้เราก็เป็นคนหนึ่งที่มีจิตใจ และเป็นคนหนึ่งที่เจอธรรมะพุทธเจ้านะมันก็น่าจะฝึกได้ แถมทั้งนะการเจอเจอธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเรื่องยากขนาดนี้ถ้าเราไม่ฝึกเราก็เสียโอกาสมาก สังสารวัฏนี้มันยาวนานเกินกว่าที่เราจะตอบตัวเองได้หรือตอบผู้อื่นว่าได้ว่าเราจะเจอพระสัทธรรมของพุทธเจ้าอีกหรือไม่ ตอบไม่ได้เลยนะถ้าใครสร้างเหตุผิดก็ไม่เจอใครสร้างเหตุถูกก็คงจะได้พบอีกหรือว่าได้ภาวนาต่ออีกแต่ในเมื่อวันนี้เรามีเหตุเพียงพอแล้วที่ได้เจอธรรมะพุทธเจ้าได้รู้จักว่าอันไหนเป็นบุญเป็นบาปอันไหนเป็นกุศลอกุศล ถ้าเราไม่ทำไว้คิดดูแล้วกันว่าเราขาดทุนหรือกำไร นะถ้าไม่ทำไว้เราจะเสียโอกาสหรือได้โอกาสเราก็ไปประมวลผลเอาเอง แล้วถ้าวันหนึ่งลมหายใจมันหมดไปดื้อๆนะแล้วมาเห็นคุณค่าว่าแหม โอ้ธรรมะพุทธเจ้าดีอย่างนี้นี่เองรู้อย่างนี้จะทำมากกว่านี้อีก รู้อย่างนี้จะทำกุศลอย่างนี้มากกว่านี้รู้อย่างนี้จะทำ รักษาศีลให้ดีกว่านี้รู้อย่างนี้จะภาวนาอย่างนี้มันไม่มีโอกาสแล้วนะรู้อย่างนี้ นะแต่วันนี้รู้แน่นะว่าทำได้มีลมหายใจอยู่แล้วก็มีศรัทธาอยู่ นะก็โปรดใช้ศรัทธาตัวเองนะแต่เสริมปัญญาเข้าไป ไม่ต้องลดศรัทธาในสิ่งที่ถูกต้องนะแต่ให้เพิ่มปัญญาเข้าไปเพราะศรัทธาจะได้ไม่ต้องฆ่าตัวเอง นะออกจากปัญญานะก็ให้ศรัทธาเป็นตัวนำแล้วก็ปัญญา นะเป็นตัวเสริมทำให้อินทรีย์มัน balance นะอินทรีย์มันสมดุลก็ทำให้การภาวนานั้นเป็นไปด้วยดีนะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนไปสร้างเหตุอันดีงามในอัตภาพนี้ทุกท่านทุกคนเชิญ รับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวัยโตตินังเปตานังอุปกปติอิทิตังมติตังตุมหังคิปเมวสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังอปาจันโดปนารโสยถามณิโชติละโสยถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน
จั
จัตตารโอธรรมาวาดันติอายุวันโนสุขัง บาลังอายุโดภรโดดิโล
บะ วานาโดปฏิปานาโด
สุขาสัตตาตเมทาวีสุขังโสอจิกาสติอายุงดัตวาบารังวันนังสุขันจะปฏิภาณโด ดีกายุยาสวาโหติยาตยาตุบาบาชติติภวตุสัพพมังคลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สาบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต
สาธุ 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 อนุโมทามิ
อนุมานอนุโมทนาทุกคนเด้อ
สาธุ